ไปดูกระแสนี้กันค่ะ เรื่องของการแต่งกายเป็นพระอย่างเงี้ยค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็มีการเป็นกระแสกันเยอะแยะไปหมดที่แบบเกี่ยวกับหนังเรื่องสัปเหร่อเนาะแล้วล่าสุดมาอีกแล้วค่ะ แต่อันนี้จะเกี่ยวกับหนังหรือเปล่าไม่น่าใช่ แต่ผู้หญิงคนนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าแต่งแบบนี้ได้ด้วยหรอ
โอ้โห คือปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายแล้วแต่งพับ
พระ
มันก็ดูแบบมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะและนี่ยิ่งเป็นผู้หญิงอีกด้วยนะ
ใช่และเลียนแบบพระพุทธรูปด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือภาพนี้ค่ะเขาเขียนไว้แล้วก็บอกว่านานๆเจอเพื่อนทีต้องแต่งตัวให้น่านับถือหน่อยในเพจ Facebook หลวงพี่จัสตินนะคะเนี่ยก็มีการเอาไปโพสต์กันไว้ละค่ะมีคนคอมเมนต์มากมายบอกโหไม่เคารพศาสนาทำไมทำแบบนี้เรื่องนี้พระพยอมขอตำหนิหน่อยเถอะ พระพยอมบอกว่ายังไงรู้มาบอกว่าไม่รู้ที่สูงที่ต่ำถือว่าเล่นไม่เป็นนมัสการค่ะ
การกระทำแบบนี้โบราณก็พูดกันมาแล้วว่ามันไม่รู้ที่สูงที่ต่ำ เล่นไม่เป็น เล่นไม่มีที่เคารพบูชาอะไรกันไว้บ้างในหัวใจจิตสำนึกในความเคารพบูชา ไม่มีในหัวใจก็สามารถจะลื่นไหลเล่นอะไรไปได้แบบชนิดที่ ไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลย นั้น ขอบิณฑบาตกันไว้นะญาติโยมจะจัดงานอะไรก็ตามฉลองอะไรก็ตาม อย่างอื่นมีเล่นมีทำไปเยอะแยะทำไมจะต้องมาเล่นเลียนแบบพระพุทธรูปพุทธเจ้า หรือพระสงฆ์ ไปเล่นถ้าเล่นหนังเล่นละครไปอย่างหนึ่งไอ้นี่ไปเล่นในงาน ที่ฉลองหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วชาวบ้านก็ไม่มีใครท้วงใครติง แล้วก็คนในหมู่บ้านน่ะถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ กำนันอะไรเงี้ย ควรจะปรามลูกบ้านของเราหน่อย ว่าชักจะละลาบละล้วง ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำมากขึ้นไปมากขึ้นไปเดี๋ยวต่อไปนานเข้าเล่นนานเข้า มันจะกลายเป็น หมดความ ยกตนว่า เราเป็นคนหนึ่งละที่เทิดทูนอะไรไว้ข้างบนเราจะไม่ไปแตะไปต้อง เราจะไม่เล่นให้เกิดมัวหมองเพราะนั้นขอให้มีนิสัยเคารพในสิ่งที่ควรเคารพไว้บ้างเล่นในสิ่งที่ควรจะเล่นกันบ้าง อย่าเล่นละลาบละล้วงที่สูงที่ต่ำไม่รู้เรื่องรู้ราวเงี้ย
งานที่แต่งกายไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้แต่งไปก็เหมือนเป็นงานกลางคืนนะแต่ไม่รู้ฉลองอะไรยังไงพระพยอมบอกเอาแค่นี้พอละกันค่ะไม่อยากแสดงความคิดเห็นไปมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวจะถูกต่อยอดไปแล้วก็ไปละลาบละล้วงสิ่งที่สูงขึ้นไปอีกนะแต่บอกเลยอย่างเงี้ยค่ะพระพยอมบอกสังคมรับไม่ได้หรอกคุณใครจะไปรับได้เนาะ
เนี่ยฮะคือพระพยอมบอกว่าขอให้มีนิสัยเคารพในสิ่งที่ควรเคารพไว้บ้างเล่นในสิ่งที่ควรจะเล่นอย่าเล่นจนไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณแบบนี้นะครับ